สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะผ่านมุมมองบูรณาการนะครับในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับสำหรับผู้ที่ประพฤติปฏิบัติธรรมนะครับการปริยัติสำคัญการปฏิบัติสำคัญการปฏิเวธสำคัญถ้ามาถูกต้องตรงทางแล้วเนี่ยปริยัติปฏิบัติปฏิเวธ จะถูกต้องตรงกันหมดนะครับไม่มีผิดพลาดคลาดเคลื่อนเลย ปริยัติธรรมนะครับต้องยึดตามตำราในพระไตรปิฎกเป็นสำคัญอย่าไปตัดทอนนะครับไปตัดส่วนของพระสุตตันตปิฎกพระวินัยปิฎกนะพระ อภิธรรมปิฎกเนี่ยออกจากกันแล้วไปเขียนตำราขึ้นมาทำให้เกิดความคลาดเคลื่อนนะแล้วไปอ้างว่าปริยัติธรรมแล้วนะปรากฏว่าตำราที่ตัดมาเนี่ยนะมันไม่สอดคล้องกันนะกับทั้ง3ปิฎกนี้นะคือทั้งพระวินัยพระสุตตันตปิฎกและพระอภิธรรมปิฎกแสดงว่าการปฏิบัติปฏิเวธธรรมของท่านเนี่ยอาจจะมีความผิดพลาดคลาดเคลื่อนเกิดขึ้นแล้วนะ ไม่ใช่ว่าพอเกิดขึ้นนะก็ไปลบล้างพระไตรปิฎกไปขีดทับฆ่าทิ้งไปแก้ไขพระไตรปิฎกอย่างนี้ยิ่งอันตราย ยิ่งจะมีส่วนทำให้พระสัทธรรมนะครับปฏิรูปไปนะผิดพลาดคลาดเคลื่อนไป คราวนี้คำถามคือปริยัติธรรมเนี่ยเราจำเป็นต้องเรียนอภิธรรม นะในอภิธรรมปิฎกหรือเปล่านะก็คือเรื่องของจิต89จิต121ดวงเนี่ย นะตามพระอภิธรรมนะ และเรื่องเจตสิกอีกอย่างเงี้ย คือหลายคนสงสัยไงว่าเอ๊ะต้องปริยัติจนโอ้โหพระไตรปิฎกนะครบก่อนหรือเปล่าแล้วค่อยไปลงมือปฏิบัติ ซึ่งผมก็บอกนะครับว่า เริ่มแรกเลยนะท่านควรจะศึกษาจากพระไตรปิฎกก่อนโดยเฉพาะในพระสุตตันตปิฎกเป็นสิ่งที่อ่านง่ายที่สุดแล้วสิ่งที่พระเจ้าได้แสดงไว้ในครั้งพุทธกาลนะกับบุคคลสถานที่เหตุการณ์ต่างๆนะครับณเวลาต่างๆนะซึ่งมีประโยชน์มากนะครับโดยเฉพาะ คำกล่าวในเรื่องของอริยสัจสี่นะครับเรื่องของขันธ์ห้านะเรื่องของความเป็นไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตา นะเรื่องของการเจริญสติอย่างเงี้ยสำคัญมาก แล้วก็ไปฟังคำสอนจากครูบาอาจารย์นะซึ่งผมก็แนะนำนะว่ามี3สำนักเนี่ยซึ่งผมได้ทดลองพิสูจน์มาแล้วนะคือสายหลวงปู่มั่นภูริทัตโตหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนนะครับท่านพุทธทาสนะครับแล้วก็หลวงพ่อปราโมทย์ปราโมทโชนะ ซึ่งผมได้ทดลองปฏิบัติมาเองนะแล้วก็เห็นผลนะว่าตรง นะครับกับปรากฏการณ์ความเป็นจริงแล้วก็ตรงกับในพระไตรปิฎกนะครับ คราวนี้นะครับสิ่งที่ผมนะจะมาชวนคุยกันต่อในคลิปนี้ก็คือว่า เหตุที่การเรียนอภิธรรมเนี่ย นะ อาจจะเป็นอุปสรรคในการปฏิบัติธรรมนะประการแรกนะถ้าใครยังไม่ดูคลิปก่อนนั้นเนี่ย ที่ผมพูดถึงว่าอภิธรรมจำเป็นต้องเรียนก่อนปฏิบัติธรรมไหม ซึ่งผมบอกว่าถ้านะท่านไม่มีเวลานะหรือว่า อะไรก็แล้วแต่ที่ไม่สะดวกอ่ะก็ไม่จำเป็นนะแต่ถ้าท่านมีเวลาท่านสะดวกเรียนก็ไม่ได้เสียหายนะเพียงแต่ว่าในตอนปฏิบัติธรรมอ่ะต้องเอาอภิธรรมอะไรเนี่ยนะไว้ข้างๆก่อนว่าจิตมันเกิดดับเร็วมากอภิธรรมแสดงจิตทีละดวงทีละดวงพร้อมเจตสิกเนี่ยแต่เนื่องจากว่าจิตเกิดดับเร็วมากเราไม่ทันกำหนดหรอกครับว่าจิตนี้เป็นนะสสังขาริกอสังขาริกมีใครชวนใครไม่ชวนนะประกอบด้วยปัญญาหรือไม่ประกอบด้วยปัญญาเนี่ยนะครับนะเป็น ญาณสัมปยุตนะญาณมวิปยุตอะไรประมาณนี้นะ เวลาภาวนาจริงๆเจริญสติปัฏฐานสี่เร็วมากนะจิตเกิดดับเร็วมากเราจะเห็นไม่ทัน แต่เราสามารถเรียนรู้ได้ใน พระอภิธรรมนะ โดยการที่มาเรียนภายหลังหลังจากที่เราปฏิบัตินะก็มาปริยัติมาศึกษาเป็นตำราวิชาการได้นะเพราะฉะนั้นในพระอภิธรรมเนี่ยเป็นตำราวิชาการแล้วกันอธิบายเรื่องของจิตไว้ละเอียดเลย นะแต่เวลาเราปฏิบัติจริงๆเนี่ยเนื่องจากว่าจิตเกิดดับเร็วมากแค่เราภาวนานะเห็นกายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมเนี่ย การเกิดดับนะความเป็นไตรลักษณ์ก็เร็วนะอย่างผมขยับมืออย่างนี้นะโอ้โห นี่คือมันเกิดจิตเนี่ยเป็นไม่รู้เท่าไหร่แล้วนะเห็นเนี่ยเห็นกายเกิดกายดับนะเคลื่อนไหว นะในกายานุปัสสนาสติปัฏฐานเนี่ยจิตมันเกิดนะเปลี่ยนแปลงไปทั้งเท่าไหร่แล้วนะสติมันเกิดไปทั้งเท่าไหร่แล้วดับไปทั้งเท่าไหร่แล้วอย่างเงี้ยเป็นต้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการเรียนอภิธรรมเนี่ยนะครับ เรียนได้ นะแต่เหตุที่การเรียนอภิธรรมเนี่ยจะเป็นอุปสรรคในการปฏิบัติธรรมอ่ะ เมื่อท่านแบกอภิธรรมมาแล้วก็ไปเทียบกับจิตขณะที่ท่านดูจิตอ่ะ กายานุปัสสนานะครับเวทนานุปัสสนา นะครับแล้วก็จิตตานุปัสสนานะธรรมานุปัสสนาแล้วท่านเอาอภิธรรมอ่ะในทฤษฎีไปเทียบกับจิตในแต่ละขณะที่ปฏิบัติอ่ะน่าจะเป็นการขวางนะการปฏิบัติธรรมนั่นเองนะจะเป็นอุปสรรคในการปฏิบัติธรรมนั่นเอง แต่ท่านปฏิบัติเสร็จแล้วท่านมาย้อนศึกษาเป็นทฤษฎีเป็นวิชาการทำได้นะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ